มาหลายคอมเมนต์นะ ถามว่าพี่ภูผาครับทำยังไงให้กลายเป็นคนมั่นใจในตัวเอง กูจะบอกให้ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยเกิดจากประสบการณ์และความสำเร็จของมึง ถ้ามึงเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง แสดงว่ามึงเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จที่อะไรเลยในชีวิต กูจะบอกให้ จริง ๆ หลายคนอ่ะชอบเข้าใจผิด คิดว่ามึงต้องมั่นใจก่อน มึงจะประสบความสำเร็จ แต่ความจริงไม่ใช่ มึงจะต้องประสบความสำเร็จก่อนถึงจะมั่นใจอะมั่นใจอ่ะมันไม่สามารถแบบกูบอกมึงดีดนิ้วปื๊บแล้วทำให้มึงมั่นใจได้เลย ไม่ ไม่มีทางนะความมั่นใจมันเกิดจากที่สิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์แล้วมึง build up build up เรื่อยๆมึงทำซ้ำทำซ้ำทำบ่อยจนมึงรู้ว่ามึงเก่ง มึงถึงจะมั่นใจนะหลายคนบอกอ่ะงั้นกูก็ไม่มีทางมั่นใจในตัวเองเลยดิวะนะไม่วิธีการมั่นใจในตัวเองคือมึงต้องกล้า กล้ากับมั่นใจแม่งไม่เหมือนกันนะเว้ยกล้าคือมึงลองทำมึงกล้าทำมึงกล้าเสี่ยงลองเข้าไปดู แต่มั่นใจนี่คือมึงรู้อยู่แล้วว่ามึงทำสำเร็จกูยกตัวอย่างนะมึงเจอผู้หญิงที่ชอบคนหนึ่งสวยมากเลย ยืนอยู่ มึงจะเดินเข้าไปจีบ มึงต้องใช้อะไร มึงต้องใช้ความกล้า ถูกไหมมึงอาจจะเดินเข้าไปรอบแรก อ่ะเฮียขอเบอร์ ขอไลน์ขอไลน์ยุคนี้ ไม่ไม่ติด เขาไม่ให้เบอร์มึงเขาไม่ให้ไลน์มึง นะ มึงทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำเรื่อยๆ อ่ะ มึงเริ่มรู้วิธีละ เออ มึงต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ กูต้องบอกเขาอย่างนี้ก่อนนะ กูต้องล่อก่อนแบบนี้ก่อนนะ น่า โอเค พอมึงทำซ้ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บมึงมีประสบการณ์ มึงมี success case เยอะๆ มึงก็เลยมั่นใจ ถูกไหม เพราะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้ามึงอยากจะมั่นใจในตัวเอง มึงต้องกล้าทำในสิ่งใหม่ ๆ กล้าทำในสิ่งที่มึงอยากจะมั่นใจ กล้าทำในสิ่งที่มึงอยากจะเก่งนะ ถ้ามึงอยากจะจีบผู้หญิงเก่ง มึงก็กล้าเดินเข้าไปหาผู้หญิงไปทัก ถ้ามึงอยากจะกล้า เฮ้ย ถ้ามึงอยากจะเรียนเก่ง มึงก็กล้าที่จะอ่านหนังสือ กล้าที่จะลองไปสอบ กล้าที่จะสมัครมหาลัยที่มันยากเกินความสามารถของมึง และพยายามไปให้ถึง มึงก็จะมั่นใจในตัวเองในอนาคต เพราะมึงมีประสบการณ์เยอะ เยอะกว่าคนที่ไม่กล้า โอเค?